สวัสดีค่ะทุกวันไปกับพัชรีค่ะ แอบรอแอบเที่ยว เพิ่งจะบินถึงสนามบินโกโคสอีกแล้วค่ะวันนี้เราจะไปเที่ยวกัน มาเที่ยวประมาณ สามสี่ มื้อนะคะ นี่เป็นบรรยากาศของสนามบินโกโคสค่ะ คนหลายหลาย นี่คนหลายแฮงนะคะ เพิ่งสิลงเครื่องค่ะ อากาศก็บ่เป็นใจปานใดแล่นลงแล้วก็เป็นสีเครื่องสั่นๆ เดี๋ยวจะไปห้องน้ำเราไปรับกระเป๋า เดี๋ยวจะมีคลิปม่วนๆมาฝากนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปไปเที่ยวในทริปนี้มาฝากนะคะ ขาเลาะสิต้องไปหาเที่ยว คนก็ไวนี่คือถือกล้องถือกล้อง <laughs> แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศของสนามบินโกโคสค่ะ นี่ เดี๋ยวเราสิเดินไปรับกระเป๋ากันนะคะ เราเคยถ่ายลงไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ ในบรรยากาศของสนามบินโกโคส คนหลายหลาย ทั้งขึ้นเครื่องทั้งออกทั้งเข้าทางเดียวกันค่ะ คนก็หลายแฮงพู้น ย่างไปนำกับมือสั่นไปนำ คนหลายค่ะ คนรอขึ้นเครื่อง เพราะว่าเป็นช่วง holiday นะคะ ช่วง holiday long weekend คนก็หลายแฮง หลายแฮง คนนอกอยากออก คนอิหยังก็คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า คนอยู่ซิดนีย์อยากมาทางพี้ คนทางพี้อยากไปซิดนีย์เขาก็เลยหลายจั่งซี้ล่ะค่ะ หิวข้าวแล้ว คนก็ท่าซื้อกับข้าวหลายหลาย เอ้า ตอนนี้คนกำลังขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ฝั่งพู้นขาออก มีตึกเดียวนะคะ ตึกเดียวที่แบบว่า อ้าว เขาจะยืนท่าบ่ Sorry เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ทางนั้นทางออก ออกไปพู้น นะคะ ทางขึ้นเครื่อง เพราะว่า สนามบินมีชั้นเดียวค่ะ แล้วก็ อ่า เกตเขาทางออกกับทางลงเครื่องมาเขาก็ย่างเข้าเกตมาแล้วก็เขาออกไปข้างนอกเขาก็ย่างออกไปข้างนอกเลยจังซี้นะคะ มีชั้นเดียว คนหลาย รับกระเป๋ากันดีกว่า นี่เป็นทางรับกระเป๋าค่ะ โอ้ยไปถ่าห้องน้ำตั้งโดนหลบมาก็ยังเป็นหม่อง อันนี้คือเก่า กระเป๋าก็บ่ทันออกมา นี่ค่ะมารับกระเป๋ากันอยู่นี่คุณ อัน วี ห้า เอ่อ วี เอ ห้าศูนย์เก้านะคะ มาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ กระเป๋าเริ่มมาแล้ว นี่ พุ่นสีแดงๆมาแล้วพุ่น กำลังตามมาแล้วนะคะ คือได้ไวแท้นู่นอยู่นู่นค่ะ มาแล้ว รับกระเป๋านะเอ่ย โอเค นี่คือกระเป๋าของชะนีค่ะ หนักอยู่เลยล่ะ <laughs> รับกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็สิมานั่งกินอาหารเช้าซะก่อน เดี๋ยวสิไปกินกาแฟแล้วก็สิไปหม้องพักนะคะ เราสิมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวสิมีบรรยากาศ อ่า ของการไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกวันไปกับพัชรี บ๊ายบายค่ะ